สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ <laughs> เกิดตายครับผม เออ มาวิเคราะห์สาเหตุการตายกันครับ เกิดจากอะไร นะครับ ปริมาณน้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณเม็ดเศษๆนะครับ หลังจากเอาจอกเอาแหนที่บึงมาใส่นะครับ น้ำมันก็เปลี่ยนสีนะครับ เป็นขุ่นขึ้นมานะครับ ก็เป็นโทนสีธรรมชาตินะครับ แล้วก็เริ่มมีกลิ่นนิดนึง เหมือนจะมีอาการเน่านะครับ กำลังจะเน่า ก็สังเกตเริ่มเห็นมีปลาตายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ขั้นตอนการบำบัดนะครับ ผมก็ใช้พวกมูลสัตว์นะครับ มูลวัวมูลควายนะครับ โยนริมๆขอบบ่อเพื่อ สร้างให้เกิดแพลงก์ตอนนะครับนะครับ เดิมทีก็ใส่พวกหญ้าสดนะครับ เพื่อเป็นอาหารปลา บางทีปลาเขากินไม่หมดนะครับ มันก็จะเกิดการเน่าเสียนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้แก้ไขก็คือ เติมมูลสัตว์เข้าไปนะครับ แล้วก็พวกจุลินทรีย์นะครับ ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ใส่เข้าไปในน้ำตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ประมาณ สามสี่ วันนะครับ จากสีคล้ำเยอะๆก็เริ่มลดลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการเติมน้ำบาดาลนะครับ วันหนึ่งก็ วันละชั่วโมงบ้าง สองชั่วโมงบ้างนะครับ เพื่อให้เกิด ออกซิเจนนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำนะครับ เวลา เติมน้ำปลาปลาเขาจะมาเล่นน้ำนะครับ เกิด น้ำกระเด็น ออกซิเจนก็เขาจะไปเติมในสระของเรานะครับ ที่ตายส่วนมากก็จะเป็น ปลาตะเพียนตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็ตายน้อยนะครับ วันนี้มีปลานิลนะครับ ตายมาด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้ ไซส์ก็ประมาณสิบ สิบเซนได้นะครับ อ่า ก็ ขอปอหลังจากโยนมูลสัตว์ไปนะครับ อ่าเขาก็จะไปสร้างแพลงก์ตอน ตอนนี้มันมีปลาเล็กปลาน้อยเต็มสระเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ น่าจะ ขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานมา <laughs> แต่ปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับ เออ ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ เออ ที่ปล่อยไปที่เห็นก็จะมีแค่ปลาตะเพียนนะครับ ที่เป็นไซส์ใหญ่ ก็ทยอยตายไปหลายสิบตัวนะครับ นำไปเป็นอาหารบ้าง ตัวไหนที่ยังไม่เน่าเสียก็เอาไปทำอาหารนะครับ ตัวไหนที่อย่างตัวเนี้ยเน่าเสียก็คงจะลง ย่อยทำย่อยนะครับ เป็น เป็นปุ๋ยนะครับ ทำการหมักนะครับ อ่ะ สาเหตุการตายนะครับ ก็คาดว่าน้ำคง นะไม่มีเหมาะสมกับเขานะครับ เราคงปรับ นะครับ ปรับให้ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ อ่าก็การใส่พืชน้ำนะครับ พวกจอกพวกแหนพวกตบชวานะครับ เพื่อ ให้มีระบบนิเวศนะครับ มันจะได้มีออกซิเจนในน้ำนะครับ ก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ส่วนหนึ่งก็เอาขี้เถ้ามาลงนะครับเพื่อนๆนะครับ หาซื้อปูนขาวไม่ได้นะครับ <laughs> ขี้เถ้าก็จะมีคุณภาพมีคุณสมบัติเป็นด่างนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะ น้ำคงจะมีสภาพการเป็นกรดนะครับบางทีเกิดจากเราโยนผักสดเข้าไปนะครับ เกิดการเน่าเสียนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครพอรู้สาเหตุและวิธีแก้ไขก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ